ทำเอาแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยต่างประเทศนะครับ ต่างเสียดายกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลังจากที่คุณชาตรีได้ออกมาแจ้งว่าทางด้านซุปเปอร์บอนได้ขอถอนตัวจากไฟท์ที่จะขึ้นชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับทางด้านตะวันฉายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ด้วยอาการบาดเจ็บ ทางด้านคุณชาตรีนะครับก็ได้แจ้งว่าตอนนี้ทางด้านทีมงานเนี่ยก็กำลังส่องเพื่อที่จะหาผู้ท้าชิงเข้ามาแทนที่ซุปเปอร์บอนซึ่งหากเราดูจากทาง ranking แล้วนั้น ทางด้านซุปเปอร์บอนเป็นอันดับหนึ่งนะครับสิทธิชัย จิมมี่วีโน จาเมลยูซุปอฟ และก็นิคาร์ดเราเส้นนะครับ ซึ่งนักมวยที่มีโอกาสที่จะเจอกับทางด้าน ตะวันฉายนะครับ หากพิจารณาจาก ranking ก็น่าจะเป็นทางด้านจิมมี่วีโนนะครับนักชกฝรั่งเศสมากฝีมือนะครับ ผู้ที่เคยขึ้นชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับทางด้านเพชรมรกตมาแล้วนะครับ และก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตไปด้วยคะแนนโดยไม่เอกฉันท์นะครับ และยังสามารถเอาชนะคะแนนนิคาร์ดเราเส้นมาได้นะครับ ซึ่งทางด้านจิมมี่วีโน่นะครับก็ถือว่าหากพิจารณาใน ranking แล้วนั้นก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะได้มาเสียบแทนในส่วนของซุปเปอร์บอนนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าทางจิมมี่วีโน่นั้นพร้อมหรือว่าพร้อมไหมนะครับในการที่จะขึ้นชกเพราะด้วยระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า วันที่เหลือนี้นะครับว่าทางด้านจิมมี่วีโน่สามารถที่จะฟิตซ้อมร่างกายเพื่อที่จะขึ้นมาชิงเข็มขัด ทางด้านมวยกับทางด้านตะวันฉายได้ไหมนะครับ และมีอีกคนหนึ่งนั้นก็คือที่มีโอกาสนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดเซียนซารานีนักมวยอิหร่านฝีมือดาวรุ่งฝีมือดีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันลุมพินีนะครับ โดยสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ ไฟต์รวดนะครับ และไฟต์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเมื่อสามารถเอาชนะคะแนนสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องมาได้นะครับ ซึ่งทางด้านสิทธิชัยเองนั้นก็อยู่ใน ranking อันดับ สอง นะครับ ซึ่งโอกาสที่เทียนซารานีจะเป็นตัวที่เข้ามาเสียบแทนทางด้านซุปเปอร์บอนก็มีโอกาสสูง แต่ก็ต้องพิจารณามีโอกาสสูงนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ สอง อาทิตย์นั้นนะครับ ก็ต้องดูว่าทางด้านเทียนซารานีนั้นได้มีการฟิตซ้อมร่างกายอยู่ต่อเนื่องไหมกับระยะเวลาเพียงแค่ สอง อาทิตย์เขาสามารถที่จะทำร่างกายเพื่อขึ้นที่จะไปชิงเข็มขัดกับทางด้านตะวันฉายได้ไหมก็ต้องติดตามและต้องดูนะครับว่าใครมีโอกาสที่จะเสียบแทนในการขึ้นไปเจอกับตะวันฉายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งทั้งสองคู่ทั้งสองคนนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ก็ต้องดูในเรื่องของระยะเวลาที่เหลือนะครับ ว่าแต่ละคนนั้นสามารถที่จะฟิตซ้อมทางทำร่างกายได้ทันไหมและจะตอบรับในการที่จะขึ้นมาชิงตำแหน่งกับทางด้านตะวันฉายหรือเปล่านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับ ผมขอบคุณมากครับ